เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาบอกอยู่แล้วใช่ป่ะว่าเวลาที่เรานอนน่ะเท้าต้องอุ่นหัวต้องเย็นใช่ป่ะแล้วเราจะสุขภาพดีคือหมอนตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่านอนแล้วแบบหัวเย็นสบายมากๆเลยค่ะน้องหมอนเนี้ยมันเป็นหมอนที่แบบ มันเป็นหมอนสะกดวิญญาณเว้ย <laughs> คือ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวเรื่องของหมอนหนุนกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราจริงๆค่ะ เพราะว่าหมอนเนี่ยแบบมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ ย้อนไปนิดนึงนะคะ อดีตป้อมเคยทำโฮสเทลอยู่ที่ถนนข้าวสารนะคะ โฮสเทลถ้าจะอธิบายให้ง่ายๆเลยก็คือทำโรงแรมนั่นแหละ ก็จะผ่านการซื้อหมอนมาแล้วหลายร้อยใบนะคะ แล้วส่วนตัวเองก็จะเป็นคนเรื่องมาก เรื่องแบบที่นอนหมอนมุ้ง เพราะว่าเราเป็นคนทำธุรกิจนี้อะไรอย่างนี้เนาะ อะไม่ต้องอารัมภบทเยอะแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้ป้อมขออนุญาตพูดในมุมของป้อม แล้วก็ขออนุญาตพูดในมุมของผู้ใช้จริงๆค่ะ มันมีหลายหลายหมอนมากๆเลยที่แบบ อยู่ในท้องตลาดนะ แต่ป้อมขออนุญาตเลือกมา2ใบที่ป้อมชอบมากๆเลยนะคะ 1 ก็คือหมอนยางพาราค่ะ แล้วก็2คือหมอนเดลิเซีย หมอนเดลิเซียคือหมอนที่มี3หลอนนะคะ เพราะว่าหมอนอื่นทั่วๆไปค่ะ เป็นหมอนใยสังเคราะห์ หมอนแบบใยข้าวโพดหรืออะไรก็แล้วแต่ ป้อมเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่แบบได้มีประสบการณ์การใช้มาบ้างแล้วนะคะ ข้อดีข้อเสียยังไงอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะแบบรู้กันเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม แต่เผื่อใครที่แบบว่าอยากจะลองมาใช้หมอนยางพาราดูบ้าง หรือว่าจะอัปเกรดเป็นเดลิเซียเลยเนี่ย ก็จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจ จะได้มีข้อมูลในการเลือกนะคะ มาที่หมอนยางพาราก่อนเลยค่ะ เวลาที่เราจะไปซื้อหมอนยางพาราสักใบหนึ่งเนี่ย เรา search เข้าไปใน Google อ่ะ มันจะมีหลายแบบ มากๆเลยนะคะ ป้อมก็มีปัญหาในการเลือกว่าแบบว่า แล้วเราจะเอาแบบไหนที่มันแบบมันโอเคสำหรับเราเลยเงี้ย มันบอกตรงว่ามันเลือกไม่ได้หรอก เราต้องลองนอนถึงจะรู้อะไรเงี้ย ป้อมก็เลยได้มา3แบบนะคะ ทั้ง3ใบนี้เป็นหมอนยางพาราแท้ 100% ชอบใบนี้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบมีสูงมีต่ำอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวป้อมมาพอลองนอนต่ำแล้วจะรู้สึกว่ามันยังไม่ฟิตคอ รู้สึกว่าเขายังมีช่องว่างเวลาที่เรานอนก็จะแบบมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายมากนักอะไรเงี้ย ป้อมก็จะกลับไปอีกฝั่งหนึ่งที่แบบว่าเขามีความสูงเยอะขึ้น ความสูงไม่ได้เป็นข้อเสีย คือมันฟิตได้พอดีประมาณนึงสำหรับคอป้อมไม่ได้รู้สึกปวด แต่เวลาที่เรานอนนะคะ ไอ้ตรงอีกฝั่งหนึ่งมันลาดลง แล้วมันรู้สึกเหมือนแบบเราต้องเงยหน้า ก็เลยทำให้ป้อมนอนอ้าปาก แล้วก็จะเจ็บคอในตอนเช้าอันนี้เนาะ จริงๆแล้วว่าหมอนอีกใบหนึ่งที่เป็นลักษณะเดียวกันที่มีรอนสูงกับรอนต่ำนะ ป้อมจะชอบความสูงของหมอนใบนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันพอดีกับคอของป้อมใช่ไหม แต่ว่าเขาจะมีเป็นปุ่มนวดตอนที่ซื้อมาเขาบอกว่ามันช่วยนวดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่พอนอนแล้วป้อมรู้สึก ว่าป้อมไม่ชอบปุ่มแบบเนี้ยป้อมชอบแบบเรียบๆก็เลยจะเอาอันนี้คือมันไม่สูงเท่าก็แบบก็พอใช้ได้เลยอย่างเงี้ยนะก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอดทีนี้มันจะมีอีกแบบนึงที่เป็นหมอนแบบรูปหัวใจนะจะมีเว้าอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยตอนนอนตอนแรกก็รู้สึกว่าดีแต่ป้อมรู้สึกว่ามันดีสำหรับการนอนหงายเท่านั้นว่าคือเหมือนกับว่าเขาจะพอดีกับแบบตรงช่วงไหล่กับตรงช่วงคอของเราสำหรับการนอนหงายแต่พอเรานอนตะแคงปุ๊บอะหาเหลี่ยมไม่เจออีกแล้วว่าป้อมก็จะนอนตกหมอนก็เลยไม่ค่อยปลื้มกับไอ้ตัวที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นรูปหัวใจอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้หมอนยางพารามีแต่ข้อดีเหรอก็มีข้อเสียเหมือนกันนะป้อมรู้สึกว่าหมอนยางพาราเขาก็ไม่ได้ระบายอากาศได้ดีขนาดแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยคือบางคืนมันเป็นบางคืนไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าบางคืนก็จะยังมีเหงื่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่ได้มีเหงื่อเยอะขนาดที่แบบเรานอนใยสังเคราะห์นะคือมันก็มีเหงื่อเหมือนกันแล้วก็ทำให้เราแบบนอนหลับไม่สนิทถ้าวันไหนที่มีเหงื่อเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นข้อเสียที่ยิ่งใหญ่คือไม่ได้ร้อนมากขนาดใยสังเคราะห์ไม่ได้อะไรขนาดนั้นถ้าใครอยากจะแบบเปลี่ยนมาใช้หมอนยางพาราจริงๆมันก็แนะนำนะคะเพราะว่าเป็นหมอนเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะทีนี้มาที่หมอนเดลิเซียบ้างหมอนเดลิเซียเป็นน้องนุชสุดท้องในสมาชิกครอบครัวของป้อมนะคะมีคนแนะนำให้ใช้อะไรอย่างเงี้ยสามีบอกว่า ช้อปปิ้งเก่งจังเลยนะอะไรเงี้ยบอกว่าเอาเป็นแม่บ้านก็ต้องแบบดูโฮมช้อปปิ้งว่า เขาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะพี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็แบบช็อปออนไลน์ใครๆก็รู้อยู่แล้วมันง่ายถูกไหมทุกคน <laughs> นั่นแหละน้องเขาก็โทรมาถามว่าพี่ป้อมใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยแบบดีไหมนอนสบายไหมป้อมก็เลยบอกว่าน้องหมอนเนี้ยมันเป็นหมอนที่แบบ มันเป็นหมอนสะกดวิญญาณเว้ย <laughs> คือป้อมนอนแล้วหลับสนิทมากแบบมันไม่มีเหงื่อที่หัวเลยอะไรเงี้ยหลับตอนกลางคืนตื่นมาก็แบบเช้าเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนอนหลับสนิทขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือป้อมชอบเรื่องการระบายอากาศมาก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 เลยจริงๆค่ะเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาบอกอยู่แล้วใช่ป่ะว่าเวลาที่เรานอนน่ะเท้าต้องอุ่นหัวต้องเย็นใช่ป่ะแล้วเราจะสุขภาพดีคือหมอนตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่านอนแล้วแบบหัวเย็นสบายมากๆเลยค่ะตัวหมอนยางพาราที่ป้อมชอบอะคือเขาจะล็อกคอได้ใช่ป่ะหมอนของเดลิเซียนี่มีความสูงใกล้เคียงกันกับตัวที่ป้อมชอบ
อันนี้จะนอนแบบว่า หมอนเดลิเซียนะคะ คือเขาจะล็อกคอตรงนี้ได้แบบดีมากเลยเวลานอนก็จะแบบรู้สึกได้ว่ามันหาเหลี่ยมนอนง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็นอนสบายมากๆเลย ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่นุ่มเหมือนขนห่านนะวันนี้ลองนอนฝั่งนี้ก็สบายมากเหมือนกันค่ะ มันแบบว่าหลับสนิท หลับสนิทมาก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 เลยค่ะ Morning <laughs> ทุกคน
ทีนี้ที่ว่าเหงื่อไม่ออกตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าเขามีรูระบายอากาศถึง4ด้านคือระบายอากาศทางข้างๆมันก็เลยเหมือนแบบมันระบายออกได้ดีมากเลยค่ะอันนี้ก็คือนั่นแหละเนาะอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นหมอน DIY ค่ะคือเราสามารถเติมหรือว่าลดเส้นใยให้แบบพอดีกับสรีระที่เรา ที่เราชอบอะว่าแบบชอบหมอนสูงขนาดนี้ชอบหมอนต่ำขนาดนี้เราสามารถเพิ่มหรือว่าลดเส้นใยได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าเขาจะมีซิปอยู่ข้างๆเราก็สามารถยัดเส้นใยเข้าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบดีอีกแบบหนึ่งเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ปะชอบหมอนสูงชอบหมอนต่ำอันนี้ก็คือสามารถ design by yourself ได้เลยค่ะแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือผ้าที่เขาเอามาทำหมอนเนี่ยจะเป็นผ้าที่กันไรฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะหมดปัญหาเรื่องภูมิแพ้ตรงนี้ไปได้เลยค่ะก็ดีมากๆค่ะเป็นหมอนเพื่อสุขภาพมากๆเลยในกล่องนี้นะคะเขาจะแถมถุงผ้าให้เราไปใส่หมอนอันเนี้ยไปเผื่อว่าเราจะแบบไปนอนต่างจังหวัดไปบ้านพ่อบ้านแม่บ้านพี่บ้านน้องไปที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะเราสามารถที่แบบเอาหมอนใบนี้พกติดรถไปได้เลยนะคะหรือใครที่แบบฟังป้อมรีวิวหมอนเดลิเซียแล้วแบบอยากจะลงทุนเพื่อสุขภาพของเราอันเนี้ยป้อมก็เห็นว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นหมอนเพื่อสุขภาพใช้ได้นานหลายปีเราจะนอนหลับสนิทได้ตลอดทั้งคืนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะมีพลังในการสู้ต่อไปได้เลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วให้ความสำคัญกับการนอนของเราก็เลือกเอาแบบที่เราชอบก็แล้วกันนะคะก็ซื้อได้ที่โฮมช้อปปิ้งนะคะโทรไปที่1577ค่ะบอกเขาว่าอยากได้หมอนเดลิเซียก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลให้อันนี้ไม่ยากนะคะจบแล้วกับการรีวิวหมอนนะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์ในการเลือกหมอนของเรานะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับป้อมด้วยนะคะและถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ออกไปให้โลกรู้เลยล่ะค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมกดติดตามและสนับสนุนช่องของป้อมนะคะคลิปนี้ไปแล้ว บาย